สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอ้โง่โตะ part ที่ สามสิบเจ็ด ครับ ก็มาต่อกันกับเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะ และก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ก็ part นี้เนี่ยก็จะเป็น part จบของเนื้อเรื่อง Extra บทที่หนึ่งแล้วนะ เราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ปะความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอธิบายยังไง เอาเป็นว่าก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ แต่เหมือนเราเนี่ยก็น่าจะได้กลับไปที่พื้นพิภพด้วยกันกับตัวของเรเซนอุด้งแล้วนะ ก็มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าฝันร้ายทั้งหมดได้จบลง เสียงเพลงมันดังไปป่าวะ มาอยู่ที่ห้องของยูคาริเหรอใช่แล้วล่ะ ก่อนที่เธอจะสลบไปสักพักหนึ่งน่ะ ฉันได้นำเอาซีลคริสตัลสีแดง ที่ฉันพูดถึงไงว่าเรเซนน่ะเป็นคนเอามาจากดวงจันทร์ เธอยังจำได้อยู่ไหม ยังไงอ่ะ อันนี้คือเราตื่นจากความฝันแล้วเหรอ น่าจะใช่นะ อืมที่คุณพูดถึงตอนนั้นอย่างนั้นสินะ ฉันบอกเธอว่าฉันต้องการให้เธอเนี่ยกลับไปที่อดีตของโลกใบนี้ เพื่อที่จะช่วยฉันติดต่อกับดวงจันทร์ เพราะว่าซีคริสตัลนี่น่ะมันกำลังรวบรวมข้อมูลจากดวงจันทร์อยู่ โดยที่มันจะไม่ทำปฏิกิริยาอะไรกับคนที่มาแตะมัน ฉันได้อธิบายสถานการณ์ถึงประเด็นนี้ แล้วก็ส่งเธอไปที่นั่น แต่ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าผู้กินความฝันน่ะจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ทำให้เธอตกอยู่ในอันตราย แต่ดูเหมือนว่าคุณโดเรมี่จะมีเหตุผลของเธอนะ ใช่ ก็คงอย่างนั้นแหละ นั่นน่ะก็ทำให้ฉันกังวลใจอยู่เหมือนกันนะ ฉันได้รายงานผลทั้งหมดไปให้กับยูคาริในโลกของเธอแล้ว เธออาจจะเป็นคนขอโดเรมี่เกี่ยวกับเรื่องนั้นก็ได้ละมั้ง ท้ายที่สุดความจริงน่ะก็จะถูกเปิดเผย เธอไม่ต้องกังวลอะไรแล้วล่ะ นี่น่ะมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างน่ะมันปลอดภัยแล้วยังไงล่ะ อ่า ฉันไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนั้นสินะ ฉันกำลังหวังว่าการร่วมมือกับเธอในอนาคตจะเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ใช่แค่ฉัน แต่ตัวฉันคนอื่นๆเองก็ด้วย ทุกๆครั้งที่ซิลคริสตัลสีแดงถูกค้นพบ ไม่ว่าจะด้วยอะไรมันก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละ ฉันกล้าพูดได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ถึงอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นธาตุแท้มากกว่าตัวของฉันที่ได้ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ด้วยการเดินทางที่เริ่มต้นโดยซิลคริสตัล โดเรมี่อาจจะไม่ใช่ปัญหาก็จริง แต่พวกเราก็ยังไม่สามารถชี้ขาดความน่าจะเป็นที่ว่าคนร้ายตัวจริงอาจจะกำลังก่อเรื่องอยู่ ชีวิตของเธอน่ะคงจะตกอยู่ในปัญหา ถึงอย่างนั้นฉันจะยังรอการช่วยเหลือจากเธอได้อยู่ไหมนะ ได้อยู่แล้วสิ ยังไงฉันก็จะต้องช่วยคุณ ฉันเองก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกันนะ เธอน่ะไม่ต้องตอบหรอกนะ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะปฏิเสธ ฉัน พวกเราก็จะโผล่มา แล้วก็ขอร้องเธออีกอยู่ดี ในหลายๆกรณี ช่วงนี้น่ะพวกเราได้ค้นพบอะไรบางอย่างใหม่ๆด้วยล่ะ ซิลคริสตัลสีแดงในโลกคู่ขนานต่างๆ มันสามารถเคลื่อนไหวไปตามแกนของเวลาได้น่ะ เพื่อที่จะกลับไปยังสถานที่ที่เธอเคยไป เธอต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง มากกว่าการไปแก้ไขเหตุวิปลาสทั้งหมด นี่น่ะมันทำให้เธอเหมือนกับเป็นผู้ใช้ภูตลึกลับเลยนะ เธอไม่สามารถนึกถึง LostWord ในอดีตที่เธอท่องไปได้ มันไม่เจ็บปวดหรอกที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ แต่ก็คงดีเหมือนกันถ้าเราแบ่งปันเรื่องนี้ไปให้กับยูคาริในโลกของเธอ มันงงๆหรือเปล่าวะ ผมงงมากเลยเนี่ย คือแบบผมแปลเองเนี่ย มันน่าจะเป็นที่ผมแปลนั่นแหละ ผมเลยงง คือยังไงวะ สรุปคือที่เราฝันเนี่ยก็คือแผนการของยูคาริเหรอ แล้วก็น่าจะเป็นยูคาริในไอเกนโซเคียวเกาะด้วยนะ ที่เราได้เจอไปตอนบทที่หนึ่งอะ เออ งงว่ะ <laughs> เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรยังไงก็ มันน่าจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เกนโซเคียวเกาะเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยแล้วอะไรทำนองนั้นมั้ง ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน ใครเข้าใจอะไรยังไงก็ บอกมาได้นะครับ ผมอาจจะแปลผิดด้วยมั้ง อาจจะแปลมั่ว มั่วแบบมั่วมากๆอ่ะ เออ เพราะว่า มันมีหลายประโยคที่ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆที่ผมแปลเองอะนะ ก็ ยังไงก็สามารถแนะนำติชมเข้ามาได้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สัปดาห์หน้าก็น่าจะแปลบทที่สองต่อเลยอะนะ ยังไงก็ฝากดูกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย